A Bigger Splash เมื่อสองเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกลับมาเจอกัน คนหนึ่งมาเพื่อแย่งคนรักเก่ากลับคืนไป อีกคนหนึ่งก็ต้องอดทน เพราะไม่อยากนอกใจเมียตัวเอง ไปซ้ำกับเด็กสาวขี้ยั่ว เปิดเรื่องมาที่แมรี่แอน เธอเป็นนักร้องวงร็อกระดับโลก ที่กำลังใช้ช่วงเวลาพักร้อนไปกับพอลแฟนหนุ่มของเธอ แต่จู่ๆก็มีโทรศัพท์จากแฮร์รี่โทรเข้ามา เขาบอกว่าเขาเพิ่งบินมาที่เกาะที่แมรี่แอนและพอลพักอยู่ทำให้ทั้งคู่ต้องขับรถไปหาแฮร์รี่ที่สนามบิน แล้วก็ทำให้พวกเขาได้เจอกับเพเนโลปี ลูกสาวสุดเซ็กซี่ของแฮร์รี่ที่เขาพามาด้วย ความจริงแล้วเพเนโลปีเองก็เพิ่งจะรู้ว่าเธอมีพ่อได้ไม่นานมานี้ทำให้หน้าร้อนในครั้งนี้ เธอเลยต้องมาเที่ยวกับพ่อของเธอที่เพิ่งได้เจอกันเป็นครั้งแรกทำให้แมรี่แอนเลือกที่จะชวนสองพ่อลูกพักที่บ้านต่างอากาศของเธอด้วยกัน แมรี่แอนแทบไม่ได้พูด จนเพเนโลปีสงสัยเลยถามออกไป แต่แมรี่แอนก็ตอบกลับไป ได้เพียงใช้มือสื่อสาร เพราะด้วยความที่เธอทัวร์คอนเสิร์ตมาอย่างหนักทำให้แมรี่แอนต้องผ่าตัด และอยู่ในช่วงพักการใช้เสียง เธอไม่สามารถพูดได้อย่างคนปกติทั่วไป แต่เพเนโลปีก็ไม่ได้แยแสเท่าไหร่ แล้วก็พูดกับแมรี่แอนไปว่า เธอไม่ใช่เด็กๆแล้ว เธออยู่มหาลัยแล้ว แต่การที่แมรี่แอนชวนแฟนเก่าอย่างแฮร์รี่มาอยู่ในบ้านด้วย ก็ทำให้พอลไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก ทั้งๆที่พวกเขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ตัวแมรี่แอนกลับคิดว่าตัวเองนั้นมีพอลอยู่แล้ว และเธอก็เข้าใจดี ถ้าพอลจะคิดมาก แต่เธอมั่นใจว่าตัวเองก็คงไม่กลับไปหาแฮร์รี่อีก เพราะเรื่องระหว่างเธอกับแฮร์รี่มันก็เป็นแค่อดีตที่ผ่านไปแล้วถึงหกปี วันต่อมาแฮร์รี่ก็ชวนเพื่อนเก่ามาเยี่ยม และพาเข้ามาในบ้านของแมรี่แอน ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเพื่อนเก่าของแฮร์รี่ เธอเองก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี ต่างกับพอลที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ แถมยังพูดแต่เรื่องฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นหัวข้อต้องห้ามที่ค่อนข้างทำให้พอลสะเทือนใจ แต่พอลเองก็ไม่กล้าพูดออกไปตรงๆ แมรี่แอนเลยแกล้งเตะแก้วจนร่วงแตก นั่นเลยทำให้แฮร์รี่และเพื่อนเปลี่ยนเรื่องคุยกัน โดยมีเพเนโลปีคอยสังเกตอยู่ตลอด แต่เด็กสาวก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วพอลและแฮร์รี่ก็มาว่ายน้ำแข่งกัน โดยมีสาวๆข้างสระคอยส่งเสียงเชียร์ แล้วมันก็ทำให้พอลนึกย้อนไปถึงวันที่แฮร์รี่บอกให้เขาไปทำความรู้จักกับแมรี่แอนแฟนสาวของแฮร์รี่ที่เขากำลังจะสลัดรักในไม่ช้านี้ เหมือนเป็นการแนะนำให้พอลและแมรี่แอนได้รู้จักกัน แล้วแฮร์รี่ปล่อยให้พอลได้มาทำหน้าที่ดูแลหัวใจแทนตัวเขา ก่อนที่เขาและแมรี่แอนจะเลิกลากันไป หลังจากกินข้าวกันเสร็จ เพื่อนของแฮร์รี่ก็ชวนทุกคนไปงานเฉลิมฉลองในเมืองด้วยกัน แต่พอลเลือกที่จะไม่ไป เพราะตัวเขามีเรื่องต้องทำ ทั้งๆที่จริงเขาแค่รู้สึกไม่อยากไป และเขาก็หวังว่าแมรี่แอนเองก็จะไม่ไปงานนั้นเช่นกัน แต่แมรี่แอนก็เลือกที่จะไป แฮร์รี่ก็เลยบอกให้พอลตามมา ต่อมาขณะที่แมรี่แอนกำลังเลือกเสื้อผ้าและแต่งหน้าอยู่นั้น พอลก็มาบำเรอรักให้เธอด้วยลิ้นจนเธอฟินเวอร์ แล้วก็ขอให้แมรี่แอนห้ามร้องเพลงเด็ดขาดเพราะเขาเป็นห่วงเธอ ซึ่งแมรี่แอนก็รับปาก ระหว่างที่ทุกคนเดินเที่ยวกัน แฮร์รี่ก็ได้โอกาสจะพาแมรี่แอนเดินแยกออกมา แล้วก็พยายามพูดความในใจของเขาที่อยากจะกลับมาคืนดีกับแมรี่แอน แต่เธอก็มีพอลอยู่แล้ว เลยปฏิเสธออกไป เพราะเธอน่ารักพอลมาก แม้ลึกๆเธอเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจ ส่วนพอลที่ตามมาที่หลังก็ได้เจอกับเพเนโลปี แล้วก็ทำให้พอลและเพเนโลปีได้คุยกันอย่างจริงๆจังๆ ซึ่งเด็กสาวก็พูดอ่อยชายหนุ่มเต็มที่ แต่พอลก็พยายามที่จะไม่สนใจ เพราะเขามีแมรี่แอนอยู่แล้ว ทางด้านแฮร์รี่และแมรี่แอนก็เที่ยวกันจนสนุก จนแมรี่แอนเผลอพยายามใช้เสียงร้องเพลง ทั้งๆที่ตัวพอลก็เตือนเอาไว้แล้วว่าเธอไม่ควรที่จะใช้เสียง การที่แมรี่แอนได้กลับมาอยู่กับแฮร์รี่อีกครั้งทำให้ตัวเธอเผลอทำอะไรหลาย ๆ อย่างลงไป ที่พอลและเพเนโลปีที่ตามมาทีหลังได้เห็น จนพอลเองก็เริ่มคิดมากขึ้นไปอีก วันต่อมาแฮร์รี่ก็ออกไปซื้อของข้างนอก โดยมีแมรี่แอนที่ออกไปด้วยทำให้เพเนโลปีได้อยู่กับพอลสองต่อสองเด็กสาวใช้ไม้ตายเดิม ด้วยการอ่อยพอลอีกครั้ง พอลก็ยังคงพยายามไม่สนใจ แล้วก็แนะนำเพเนโลปีให้ไปเล่นน้ำในที่ที่หนึ่งที่ไกลออกไป เพื่อตัดความรำคาญ แต่เด็กสาวก็อ้อนขอร้องให้พอลพาเธอไป ทางด้านแฮร์รี่และแมรี่แอนหลังจากซื้อของเสร็จแมรี่แอนก็พูดถึงความสัมพันธ์ของแฮร์รี่และเพเนโลปีที่ตัวเธอดูแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ ทั้งๆที่แฮร์รี่และเพเนโลปีเพิ่งจะเจอกัน แต่ทำตัวแนบชิดจนเกินเหตุ จนแฮร์รี่ต้องพูดออกมาเสียงดังว่า เขาไม่มีทางเย่อลูกสาวตัวเองแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนพอลและเพเนโลปีก็พากันเดินข้ามป่าข้ามเขาเพื่อที่จะไปเล่นน้ำพอไปถึงเด็กสาวก็จัดการแก้ผ้าล่อนจอน แล้วก็นอนอ่อยพอลอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้มาตลอดว่าเธอจะง้าผู้ชายคนนี้ให้ได้ ซึ่งตัวพอลเองได้เห็นความสวยงามมาวางรออยู่ตรงหน้า แม้เขาจะรักแมรี่แอนแค่ไหน แต่เขาก็เลือกที่จะทำลายความเชื่อใจของเธอนั้นลง แล้วก็เดินไปหาเพเนโลปีที่นอนรออยู่ หลังจากแฮร์รี่และแมรี่แอนกลับมาจากซื้อของและแวะเยี่ยมเพื่อนเก่าของแฮร์รี่ พวกเขาก็เห็นว่าพอลและเพเนโลปีไม่อยู่บ้าน แม้แมรี่แอนเองจะคิดอะไรอยู่ในใจ แต่เธอก็ไม่พูดออกมา ทั้งคู่ช่วยกันตั้งโต๊ะอาหาร เพื่อรอพอลและเพเนโลปีกลับมา แต่เหมือนว่าความรู้สึกที่ทั้งคู่สั่งสมไว้มาตลอดทั้งวัน มันจะระเบิดออกมาในที่สุด เมื่อแฮร์รี่เลือกที่จะจู่โจมแมรี่แอนจนเธอเองก็เผลอตัวเผลอใจ ให้คนรักเก่าเย่ออย่างเร่าร้อน และก็พูดออกมาว่าเธอเองก็ขอให้แฮร์รี่นั้นทำแบบเดียวกันกับที่เธอคิดเอาไว้ และการที่แฮร์รี่เลือกที่จะทำแบบนี้ เพราะเขาต้องการให้แมรี่แอนกลับคืนไป แต่พอแมรี่แอนบอกแฮร์รี่ว่าเธอเองก็รักเขาทำให้เขาหยุดกิจกรรมทุกอย่างลง แต่แฮร์รี่ก็บอกว่างั้นเราก็ไม่ควรเจอกันอีก แล้วก็แยกย้ายกันไปนั่งรอเพเนโลปี้และพอล กระทั่งทั้งคู่กลับมาถึง พวกเขาทั้งคู่ต่างก็มีทีท่ากระอักกระอ่วนใจต่อกัน แมรี่แอนพยายามไม่ถามพอลเรื่องที่ทั้งคู่หายกันไปสองต่อสองมีก็แต่เพเนโลปีที่รู้สึกสนุกกับสถานการณ์นี้อยู่คนเดียว มื้อเย็นจบลงไปด้วยความอึดอัด แล้วแฮร์รี่ก็ตัดสินใจที่จะกลับไปทันที ทั้งๆที่เขา plan เที่ยวไว้นานกว่านั้น แฮร์รี่เข้าไปในห้องของลูกสาว เพื่อถามว่าลูกได้ในสิ่งที่ลูกต้องการหรือยัง พอเด็กสาวตอบกลับมาว่าเธอได้แล้ว เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็ออกจากห้องของลูกไป ในคืนนั้น หลังจากที่สาวๆหลับไปแล้ว พอลก็มานั่งคิดอะไรเงียบๆคนเดียวอยู่ริมสระแต่แล้วแฮร์รี่ที่ขับรถมาจากข้างนอกก็มานั่งคุยด้วย และด้วยความที่แฮร์รี่เป็นคนพูดมาก และพูดตรงชนิดขวานผ่าซากก็เดินไปพูดสะกิดแผลในใจของพอลเข้าให้ แถมยังพูดยั่วโมโห เรื่องที่แฮร์รี่รู้ว่าพอลแอบนอกกายแมรี่แอนไปซ้ำกับเพเนโลปี้อีก จนทำให้พอลโกรธมาก จนเผลอลงมือรัดคอแฮร์รี่จนตายคาสระว่ายน้ำพอลพยายามช่วยชีวิตแฮร์รี่แต่มันก็สายไปซะแล้ว แฮร์รี่ตายไปแล้ว ด้วยความที่ไม่รู้จะทำยังไง พอลก็รีบขึ้นจากสระแล้วก็ไปเข้านอน โดยปล่อยร่างของแฮร์รี่ทิ้งไว้อยู่แบบนั้น จนกระทั่งในตอนเช้า ที่แม่บ้านคนหนึ่งที่ดูแลบ้านหลังนี้มาถึง เธอก็พบกับศพของแฮร์รี่ลอยอยู่กลางสระเธอเลยรีบไปปลุกแมรี่แอนให้มาดู ก็ทำให้เธอร้องไห้จนเสียสติ ที่แฮร์รี่มาจากไป แบบน่าอนาจใจแบบนี้ โดยมีพอลคอยปลอบใจอยู่ข้างๆ และเพเนโลปีที่เดินออกมาดูเหตุการณ์ด้วยท่าทีไม่รู้สึกอะไร ไม่นานตำรวจก็มาสอบสวน แต่ด้วยความที่คุยกันคนละภาษาทำให้ตำรวจเลือกที่จะเชิญทั้งหมดไปให้ปากคำพรุ่งนี้ที่สอนอเพราะจะได้มีล่ามคอยช่วยคุย และการที่เกิดคดีแบบนี้ตำรวจเลยต้องขอถ่ายพาสปอร์ตของทุกคนก่อนเข้ารับการสอบสวน เลยทำให้แมรี่แอนและพอลเพิ่งได้รู้ว่าความจริงแล้วเพเนโลปีเป็นแค่เด็กอายุ สิบเจ็ด ก็เท่านั้น เธอไม่ใช่เด็กมหาลัย ซึ่งเธอสามารถกลับประเทศได้เลย หากผู้ปกครองของเธอต้องการ แต่แมรี่แอนและพอลไม่สามารถออกจากเกาะนี้ไปได้ จนกว่าคดีความจะเสร็จสิ้น จากนั้นพวกเขาเลยไปให้ปากคำในห้องสอบสวนกันทีละคน โดยพอลมีท่าทีเครียดที่สุด จนแมรี่แอนเองก็สังเกตได้ หลังจากกลับมาจากสถานีตำรวจ พอลก็เลือกที่จะบอกความจริงกับแมรี่แอนว่าเขาเองที่เป็นคนลงมือฆ่าแฮร์รี่ แต่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แล้วเขาก็เอาแต่ร้องไห้ โดยมีแมรี่แอนนั่งปลอบใจอยู่ข้างๆ จากนั้นพวกเขาก็ไปส่งเพเนโลปี้ที่สนามบิน เด็กสาวยังคงมีท่าทีเย่อหยิ่งและไม่แยแสเช่นเคย แมรี่แอนเผลอตบหน้าเธอไปหนึ่งที เธอก็เลยรีบขึ้นเครื่องบินไป แล้วแมรี่แอนและพอลก็ขับรถกลับบ้าน แต่ระหว่างทางตำรวจก็ขับตามมาทำให้ทั้งคู่ต้องหยุดรถ แล้วแมรี่แอนก็เป็นคนลงไปคุย แม้ในใจเธอเองก็กลัวว่าพอลจะถูกจับได้ แต่ความจริงแล้วนายตำรวจก็แค่ขอให้เธอเซ็นลายเซ็นลงอัลบั้มก็เท่านั้น เพราะเขาเป็นแฟนเพลงตัวยงของเธอ จากนั้นตำรวจก็ขับรถไป แมรี่แอนเลยกลับขึ้นมาบนรถ โดยมีพอลนั่งหน้าเครียดอยู่ข้างๆ ก่อนที่แมรี่แอนจะหัวเราะออกมาด้วยความดีใจและโล่งใจ ซึ่งเหมือนเป็นการยกภูเขาออกไปจากอกของคนทั้งคู่เช่นเดียวกัน และหนังก็จบลง